โรงเรียนอนุบาลวังน้ำเย็นมิตรภาพที่ 179 ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตามตรวจสอบ
เราชาวมิตรภาพภูมิใจ
ประเมินผลและนิเทศการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษา
สุขฤทัยด้วยศักดิ์ศรีมีสง่า ร่วมทำงานเบิกบานร่วมพัฒนา น้ำใจแกร่งกล้าพาชีวาให้รุ่งเรือง มีระเบียบมีวินัยมีคุณค่า ด้านกีฬาเลิศไอทีมีชื่อเสียง ความเป็นไทยเคียงคู่ไปกับพอเพียง คนลือเลืองความดีอยู่คู่ไปนาน ปลูกฝังให้รู้รักสามัคคี รวมใจที่มีเป็นหนึ่งเดียวไม่แยกเป็นสอง ภูมิใจความเป็นไทยรักใครปรองดอ
การดำเนินงานที่ผ่านมาของโรงเรียนอนุบาลวังน้ำเย็นมิตรภาพที่ 179 โรงเรียนมีการพัฒนางานอย่างเป็นระบบต่อเนื่อง
ง เพื่อแผ่นดินทองของเราวังน้ำเย็น ขาวแดงเราด้านความรู้เชิดชูเด่น
จนบรรลุตามวัตถุประสงค์เป้าหมาย
วังน้ำเย็นภาคภูมิใจ ในลูกหลา
มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน
น เป็นคนเก่งเป็นคนดีจิตเบิกบาน
และแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน
เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยให้เจริญ
และ โรงเรียนอนุบาลวังน้ำเย็นมิตรภาพที่ 179 ยังได้จัดกิจกรรมตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 1 ที่กำหนดเพิ่มเติมอีกจำนวน 6ด้านดังนี้
เราชาวมิตรภาพภูมิใจ สุขฤทัยด้วยศักดิ์ศรีมีสง่า ร่วมทำงานเบิกบานร่วมพัฒนา น้ำใจแกร่งกล้าพาชีวาให้รุ่งเรือง
ด้านที่ 1 การจัดกิจกรรม ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้
มีระเบียบมีวินัยมีคุณค่า
โรงเรียนได้จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนอย่างหลากหลาย
ด้านกีฬาเลิศไอทีมีชื่อเสีย
โดยเน้นการเสริมทักษะการเรียนรู้ทั้ง 4 ด้านคือ
ง ความเป็นไทยเคียงคู่ไปกับพอเพี
Head กิจกรรมพัฒนาสมอง
ยง คนลือเลืองความดีอยู่คู่ไปนา
สร้างเสริมสมรรถนะและการเรียนรู้ เช่น
น ปลูกฝัง
กิจกรรมหนูน้อยนักสืบ
ให้รู้รักสามัคคี รวมใจที่มีเป็นหนึ่งเดียวไม่แยกเป็นสอง ภูมิใจความเป็นไทยรักใครปรองดอง เพื่อแผ่นดินทองของเราวังน้ำเย็น ขาวแดงเราด้านความรู้เชิดชูเด่น วังน้ำเย็นภาคภูมิใจในลูกหลาน เป็นคนเก่งเป็นคนดีจิตเบิกบาน
Heart กิจกรรมพัฒนาจิตใจ สร้างเสริมคุณลักษณะและค่านิยมเช่น
เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยให้เจร
กิจกิรรม
ญ เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยให้เจริญ
ตามรอยพ่อ
เราชาวมิตรภาพภูมิใจ สุขฤทัยด้วยศักดิ์ศรีมีสง่า ร่วมทำงานเบิกบานร่วมพัฒนา น้ำใจแกร่งกล้าพาชีวาให้รุ่งเรือง มีระเบียบมีวินัยมีคุณค่า ด้านกีฬาเลิศไอทีมีชื่อเสียง
Hand กิจกรรมพัฒนาทักษะการปฏิบัติ สร้างเสริมทักษะการทำงานการดำรงชีพ
ความเป็นไทยเคียงคู่ไป กับพอ
และทักษะชีวิตเช่น
คนลือเลืองความดีอยู่
กิจกรรมสานตั๊กแตนจากใบมะพร้าว
ปลูกฝังให้รู้รักสามัคคี รวมใจที่มีเป็นหนึ่งเดียวไม่แยกเป็นสอง ภูมิใจความเป็นไทยรักใครปรองดอง เพื่อแผ่นดินทองของเราวังน้ำเย็น
Health กิจกรรมพัฒนาสุขภาพเช่นกิจกรรมออกกำลังกายหน้าเสาธง
ขาวแดงเราด้านความรู้เชิดชู วังน้ำเย็นภาคภูมิใจในลูกหลาน เป็นคนเก่งเป็นคนดีจิตเบิกบาน เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยให้เจริญ เราชาวมิตรภาพภูมิใจ สุขหรือไทยด้วยศักดิ์ศรีมีสง่า ร่วมทำงานเบิกบานร่วมพัฒนา น้ำใจแกร่งกล้าพาชีวาให้รุ่งเรือง มีระเบียบมีวินัยมีคุณค่า ด้านกีฬาเลิศไอทีมีชื่อเสียง
ด้านที่ 2 การจัดการเรียนรู้ด้วย DLIT
ความเป็นไทยเคียงคู่ไปกับพอ
การพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศ
ลือเลืองความดีอยู่คู่ไป
โรงเรียนมีการใช้เทคโนโลยีการศึกษาทางไกล
ปลูกฝัง ให้รู้รักสามัคคี
ผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ DLIT
รวมใจที่มีเป็นหนึ่งเดียวไม่แยกเป็นสอ
ในการจัดการเรียนการสอน
ง ภูมิใจ
ครบทุกชั้นเรียน
ความเป็นไทยรักใครปรองดอ
มีการติดตั้งระบบคอมพิวเตอร์
ง เพื่อแผ่นดินทองของเราวังน้ำเย็น
ระบบอินเทอร์เน็ต ในทุกห้องเรียน
ขาวแดงเราด้านความรู้เชิดชู
ครูและนักเรียนทุกคนได้เข้าถึงสื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ที่ทันสมัย
วังน้ำเย็นภาคภูมิใจในลูกหลาน
สอดคล้องกับความต้องการ
เป็นคนเก่งเป็นคนดีจิตเบิกบาน
ครูที่สอนไม่ตรงกับวิชาเอก สามารถจัดการเรียนรู้ให้นักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยให้เจริญ
และเหมาะสม
เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยให้เจริญ
มีเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในจัดการเรียนรู้ของครูได้อย่างกว้างขวางและทั่วถึง
เราชาวมิตรภาพภูมิใจ สุขหรือไทยด้วยศักดิ์ศรีมีสง่า ร่วมทำงานเบิกบานร่วมพัฒนา น้ำใจแกร่งกล้าพาชีวาให้รุ่งเรือง มีระเบียบมีวินัยมีคุณค่า ด้านกีฬาเลิศไอทีมีชื่อเสียง ความเป็นไทยเคียงคู่ไปกับพอเพียง คนลือเลืองความดี อยู่คู่ไปนานปลูกฝังให้รู้รักสามัคคี รวมใจที่มีเป็นหนึ่งเดียวไม่แยกเป็นสอง ภูมิใจความเป็นไทยรักใครปรองดอง เพื่อแผ่นดินทองของเราวังน้ำเย็น
ด้านที่ 3 การจัดกิจกรรมคัดลายมือ โรงเรียนมีโครงการในการพัฒนาลายมือ
แดนไกลด้านความรู้เชิดชู
เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีการคัดลายมือที่ถูกต้องสวยงามทุกระดับชั้น
วังน้ำเย็นภาคภูมิใจในลูกหลา น เป็นคนเก่งเป็นคนดีจิตเบิกบาน
มีการประกวดการคัดลายมือในกิจกรรมวันสำคัญต่างๆเช่น
สร้างสรรค์สังคมไทยให้เจริ
กิจกรรมวันสุนทรภู่
ญ
กิจกรรมวันภาษาไทย และส่งนักเรียนเข้าประกวดคัดลายมือตามหน่วยงานอื่นๆที่จัดขึ้น
เราชาวมิตรภาพภูมิใจ สุขคือไทยด้วยศักดิ์ศรีมีสง่า ร่วมทำงานเบิกบานร่วมพัฒนา น้ำใจแกร่งกล้าพาชีวาให้รุ่งเรือง มีระเบียบมีวินัยมีคุณค่า ด้านกีฬาเลิศไอทีมีชื่อเสียง ความเป็นไทยเคียงคู่ไปกับพอเพียง คนลือเลืองความดีอยู่คู่ไปนานปลูกฝังให้รู้รักสามัคคี รวมใจที่
เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า
ศุกร์นี้ที่โรงเรียนอนุบาล วังน้ำเย็นมิตรภาพที่ 179 อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัด
ภาษาไทยบ่ยากกล้วยนักเขียนจนมีชื่อ หมูแปลว่า
คือเพื่อที่จะให้นักเรียนไทยเด็กไทยทุกคนได้เห็นความสำคัญของเอกลักษณ์ของชาติไทยก็คือภาษาไทยของเราเอง
โครงการรักลายสือลายมือไทย หวังให้เด็กไทยเขียนไทยถูกต้องชัดเจน
ทุกวันนี้เราจะใช้กันแต่คอมทำตามเทคโนโลยีไปกันเรื่อยๆ จะไม่ค่อยมีเด็กที่คัดลายมือที่สวยเท่าไหร่ ดีนะคะ ที่มีโครงการให้เราคัดเขียนอ่านที่ดีนะคะ
ลายสือกำเนิดเมื่อ700กว่าปีณวันนี้มันต้องเจริญงอกงาม No!
ด้านที่ 4 กิจกรรมพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ โรงเรียนมีโครงการการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ซึ่งเป็นนโยบายที่สำคัญที่จะพัฒนาให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ทุกคน โดยโรงเรียนมีการประเมินการอ่าน การเขียนทุกระดับชั้นเป็นรายเดือน และมีการทดสอบการอ่าน การเขียนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นำผลการทดสอบมาวิเคราะห์ พัฒนา แก้ไข ช่วยเหลือ กรณีที่นักเรียนคนใดยังอ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ คุณครูผู้สอนจะจัดการสอนซ่อมเสริมให้ จนนักเรียนสามารถ
รวมใจที่มีเป็นหนึ่งเดียวไม่แยกเป็นสอง
อ่านออกเขียนได้ ตามมาตรฐานการเรียนรู้
ใจความเป็นไทยรักใครปรองดอ
โดยจัดกิจกรรมตามความแตกต่างของแต่ละบุคคล
ง เพื่อแผ่นดินทองของเราวังน้ำเย็น ขาวแดงเราด้านความรู้เชิดชูเด่น วังน้ำเย็นภาคภูมิใจในลูกหลาน เป็นคนเก่งเป็นคนดีจิตเบิกบาน เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยให้เจริญ เราชาวมิตรภาพภูมิใจ สุขหรือไทยด้วยศักดิ์ศรีมีสง่า
ด้านที่ 5 การจัดการเรียนรู้ตามแนวคิดพัฒนาการทางสมอง BBL
รวมทำงานเบิกบานรวมพัฒนา
โรงเรียนสร้างความตระหนักและชี้แจงทำความเข้าใจกับคณะครู
น้ำใจแรงกล้าพาชีวาให้รุ่งเรือง มีระเบียบมีวินัยมีคุณค่า
ให้ครูทุกคนเข้ารับการอบรมทางไกล
ด้านกีฬาเลิศไอที
ผ่านระบบ DLIT และนำแนวทางที่ได้รับจากการอบรม
ไป กับ
ไปปรับใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียน มีการใช้สื่อประกอบให้เป็นไปตามแนวคิดพัฒนาการทางสมอง
ใจที่มีเป็นหนึ่งเดียวไม่แยกเป็นสอ
ครูมีการประยุกต์ใช้เทคนิคการจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับ
ง ภูมิใจความเป็นไทยรักใครปรองดอ
หลักการการทำงานของสมอง
ง เพื่อแผ่นดินทองของเราวังน้ำเย็น ขาวแดงเราด้านความรู้เชิดชูเด่น วังน้ำเย็นภาคภูมิใจในลูกหลาน เป็นคนเก่งเป็นคนดีจิตเบิกบาน เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยให้เจริญ เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยให้เจริญ เราชาวมิตรภาพภูมิใจ สุขหรือไทยด้วยศักดิ์ศรีมีสง่า ร่วมทำงานเบิกบานร่วมพัฒนา น้ำใจแกร่งกล้าพาชีวาให้รุ่งเรือง มีระเบียบมีวินัยมีคุณค่า ด้านกีฬาเลิศไอทีมีชื่อเสียง
ด้านที่ 6 การจัดกิจกรรมเตรียมสู่ประชาคมอาเซียน
ความเป็นไทยเรียนรู้ไป กับพอ คนลือเลืองความดีอยู่ไป
โรงเรียนมีการจัดทำหลักสูตรแกนกลางอาเซียน และจัดทำศูนย์อาเซียนเป็นเอกเทศ ไว้ให้ครูและนักเรียนได้ใช้ในการศึกษา
รวมใจที่มีเป็นหนึ่งเดียวไม่แยกเป็นสอง
และจัดกิจกรรมการเรียนการสอน
ภูมิใจความเป็นไทยรักใครปรองดอ
โดยมีสื่อเทคโนโลยีและเอกสาร
ง เพื่อแผ่นดินทองของเราวังน้ำเย็น
ไว้อำนวยความสะดวก นอกจากนี้ ศูนย์อาเซียนก็ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมจากการประกวดศูนย์อาเซียนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ขาวแดงเราด้านความรู้เชิดชูเด่น วังน้ำเย็นภาคภูมิใจ ในลูกหลาน
ประถมศึกษาสระแก้วเขต 1
เป็นคนเก่งเป็นคนดีจิตเบิกบานเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยให้เจริญ เราชาวมิตรภาพภูมิใจ สุขหรือไทยด้วยศักดิ์ศรีมีสง่า ร่วมทำงานเบิกบานร่วมพัฒนา น้ำใจแกร่งกล้าพาชีวาให้รุ่งเรือง มีระเบียบมีวินัยมีคุณค่า ด้านกีฬาเลิศ
ด้านที่ 7 การส่งเสริมการเรียนรู้สู่ห้องเรียนคุณภาพ
ความเป็นไทยเคียงคู่ไป
โรงเรียนมีการจัดบรรยากาศสิ่งแวดล้อมเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้สู่ห้องเรียน
กับ
เน้นการส่งเสริมพัฒนาการอ่าน การเขียน คิดวิเคราะห์ คิดคำนวณ และใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร มีการวิเคราะห์ข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดทำแฟ้มสะสมผลงานของนักเรียน และติดตามประเมินผล
ขาวแดงเราแดนความรู้เชิดชู
นำข้อมูลที่ได้มา พัฒนาหรือปรับปรุงให้ดีขึ้น
วังน้ำเย็นภาคภูมิใจในลูกหลาน เป็นคนเก่งเป็นคนดีจิตเบิกบาน เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยให้เจริญ เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยให้เจริญ เราชาวมิตรภาพภูมิใจ สุขหรือไทยด้วยศักดิ์ศรีมีสง่า ร่วมทำงานเบิกบานร่วมพัฒนา น้ำใจแกร่งกล้าพาชีวาให้รุ่งเรือง มีระเบียบมีวินัยมีคุณค่า ด้านกีฬาเลิศ
ในทุกกิจกรรมที่กล่าวมา ผู้บริหารจะมีการนิเทศ ติดตามและประเมินผล มีการประชุมปรึกษาหารือ หากพบปัญหาต้องแก้ไข จะระดมความคิด หาแนวทางที่จะช่วยพัฒนากิจกรรมให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น เพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียนทุกคน
ไทยรักใคร
ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาเยี่ยมชมและประเมินผลงานของโรงเรียนในวันนี้ สวัสดีค่ะ